ชุบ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 
ทำอะไรอ่ะ
บ๊าบ้าเขาเสียงพูดสลับแบ็คสามตัว
สลับแบ็กสามตัว
ไหนย่อแล้วโดดนะย่อทำไมย่อแล้วก็โดดว้าว
ถ้าถ้ายิ่งย่อยิ่งสูงนะ
ใช่แล้ว
อืม
ค่อย
อืม
อืม
ๆย่อ
ถ้าย่อแบบนี้จะสูง
อืมอืมอืม
โดด
โอ
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่
้
ถ้าย่อสูงสูง
เอาใหม่เอาใหม่
แม่คะ แม่คะแม่จะ
อืม
ถ้าจะกระโดดสูงสูง
อืม
แม่คะ
เดี๋ยว
ถ้าจะกระโดดสูงสุดจะต้อง
ครับ เอาเลย
นะคะถ้าจะกระโดดสูงสุดต้องทำแบบนี้
ทำไงครับ เฮ้ย โอ้
ต้องทำแบบนี้กระโดด
เจ๋งมาก เอาอีกครั้งหนึ่งเหรอ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครับ
ไม่ครั้งที่สิบ
เอาครั้งที่สิบ
ยังไม่สิบเลย
ยังไม่สิบเลย
อ้าว เบาๆเจ็บ
ยังหนึ่งสองมาสามมาสี่อยู่เนี่ย
อื ม
Ready go โอ้โห
อืม
ไม่ถึง
หนึ่งสองสามสี่เอาอ่ะ
ยัง ยังเมื่อกี้ยังไม่สูงเท่าไหร่
อืม
Ready Get set jump.
เอาเตะหัวมัน
เอาเตะ